จีนปกป้องไทยกรณีถูกสหรัฐคว่ำบาตรครับจากการส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน บอกสหรัฐไม่มีสิทธิ์แทรกแซงนะฮะดำเนินการ สอง มาตรฐาน ที่ตัวเองเนี่ยยังเนรเทศคนออกนอกประเทศเมื่อปีที่แล้วไปกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คนเลยครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับจากกรณีที่ไทยนะครับได้มีการส่งตัว สี่สิบ อุยกูร์กลับประเทศจีนนะฮะทางสหรัฐอเมริกาก็มีท่าทีออกมาประณามนะครับแล้วก็มีการแบนนะครับโดยการจำกัดวีซ่าเจ้าหน้าที่ไทยที่เกี่ยวข้องครับซึ่งในเรื่องนี้ครับเหมาหนิงครับเธอเป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีน ก็ออกมาปกป้องไทยนะครับโดยได้แถลงข่าวตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกว่ายืนยันนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อตกลงแล้วก็ความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศคือไทยแล้วก็จีนครับที่พยายามจะปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองแล้วก็ข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมาย โดยที่สหรัฐเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาแทรกแซงเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าก็ทำไปตามกฎหมายของทั้งสองประเทศครับเธอบอกว่าอเมริกาเนี่ยเหมือนจะพยายามทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นทางการเมืองนะฮะซึ่งสหรัฐเองก็มีการดำเนินการแบบสองมาตรฐานนะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วครับปี สองพันยี่สิบสี่ สหรัฐก็ได้มีการเนรเทศนะครับผู้เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายออกไปกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น รายนะฮะซึ่งถือว่าเป็นการเนรเทศจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตัวเองทำแบบนี้แล้วมีสิทธิ์อะไรนะครับที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีคว่ำบาตรประเทศอื่นๆเธอบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมอันธพาลชัดๆครับไงก็ฝากกดติดตามกันและกดแชร์กันด้วยนะครับ